สวัสดีทุกท่านวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจรู้สึกหนักใจเมื่อได้ยินนั่นก็คือเรื่องความตายหลายคนอาจเคยสงสัยว่าเมื่อตายแล้วจิตไปไหน หรือมีจริงหรือไม่บางคนอาจรู้สึกไม่สบายใจหรือคิดว่าทำไมเราต้องมาคุยเรื่องนี้ด้วยแต่ความจริงแล้วการเข้าใจเรื่องความตายต่างหากที่จะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่และทำให้ชีวิต ในทุกวันมีความหมายมากยิ่งขึ้นวันนี้เราจะพูดคุยกันอย่างเข้าใจง่ายไม่น่ากลัวและไม่หนักหน่วงเราจะทำความเข้าใจร่วมกันว่าความตายคืออะไรจิตหลังความตาย ไปอยู่ที่ไหนจริงๆและมีภพภูมิอะไรบ้างที่จิตจะไปเกิด สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือความตายไม่ใช่การสูญสิ้นหรือหายไปแต่เป็นการเปลี่ยนจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่งเปรียบเสมือนการย้ายบ้านเราออกจากบ้านหลังเก่าแล้วเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่รูปร่างและสถานที่อาจเปลี่ยนแต่กระแสจิตของเรายังคงดำเนินต่อไป เหตุผลที่เราต้องเข้าใจเรื่องร่างกายและจิตก่อนก็คือเวลาพูดถึงความตายเราต้องรู้ว่ามนุษย์ประกอบด้วยสองส่วนสำคัญ ส่วนแรกคือร่างกายที่เราเห็นและสัมผัสได้ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ก็ดับไปตามอนิจจัง ส่วนที่สองคือจิตซึ่งเป็นผู้รู้ผู้คิด และผู้รับรู้จิตไม่มีรูปร่างไม่มีสี และไม่มีกลิ่นแต่จิตมีอยู่จริงเพราะเราได้สัมผัสมันในทุกขณะที่เรากำลังคิดกำลังรู้สึกหรือมีสติรับรู้ เมื่อร่างกายตายร่างกายจะสลายไปตามธาตุแต่จิตไม่สลายจิตเคลื่อนไปหาที่เกิดใหม่ ตามกรรมเราจะเห็นได้ว่าความตายคือการสลายตัวของร่างกายแต่จิตยังคงเคลื่อนไหว และดำเนินต่อไปการเข้าใจเช่นนี้จะช่วยให้เราไม่กลัวความตายและสามารถใช้ชีวิตในวันนี้ได้อย่างเต็มคุณค่า ก่อนที่จะพูดถึงว่าตายแล้วจิตไปไหนเราต้องเข้าใจคำว่า วิญญาณ วิญญาณไม่ได้หมายถึงผีหรือสิ่งลึกลับตามความเชื่อทั่วไปแต่หมายถึงความรู้หรือการรับรู้ของเรา เรามีวิญญาณทั้งหมด 6 ประเภทที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาได้แก่จักขุวิญญาณรู้ทางตาเวลาเรามองเห็นสิ่งต่างๆ โสตวิญญาณรู้ทางหูเวลาเราได้ยินเสียง ฆานวิญญาณรู้ทางจมูกเวลาเราได้กลิ่น ชิวหาวิญญาณรู้ทางลิ้นเวลาเราลิ้มรส กายวิญญาณรู้ทางกายเวลาเราสัมผัสสิ่งต่างๆ และมโนวิญญาณรู้ทางใจเวลาเราคิดวิญญาณ จึงเป็นกระบวนการรับรู้ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นสอง นาวนหนึ่งที่เชื่อมเรากับโลกและกับตัวเอง เมื่อเข้าใจวิญญาณแล้วต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิด หรือวัฏจักรแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ ไม่ใช่การลงโทษจากเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่เกิดจากกรรมของเราเองกรรมหมายถึงการกระทำโดยเจตนาไม่ว่าจะทางกายวจีหรือมโนกรรมดีให้ผลดีกรรมชั่วให้ผลชั่วเราเกิดและเวียนว่ายตายตามผลของกรรมเหล่านี้ ตอนนี้มาถึงส่วนสำคัญนั่นคือ ตายแล้วจิตไปไหน คำตอบคือจิตจะไปเกิดใน 31 ภูมิหมายถึงสถานที่หรือระดับการเกิดแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ตามความหยาบหรือความละเอียดของจิตกลุ่มแรกคือกามาวจรภูมิ มี 11 ภูมิเป็นภูมิของสัตว์ที่ยังติดอยู่กับความต้องการทางกายแบ่งเป็น2ส่วนคืออบายภูมิ 4 ภูมิ ซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์และสุติภูมิ 7 ภูมิ ซึ่งเต็มไปด้วยความสุข อบายภูมิทั้ง 4 ได้แก่นรกเปรตอสูรและเดรัจฉาน ในนรกผู้ที่ทำกรรมหนักมาก เช่นฆ่าพ่อแม่หรือทำลายพระสงฆ์จะไปเกิดที่นี่มีทุกข์มาก แต่ไม่ถาวรเมื่อกรรมหมดก็ออกมาได้เปรตคือผู้ที่โลภมาก ไม่ยอมให้ทานจะหิวกระหายตลอดเวลาอสูรคือผู้โกรธง่ายชอบต่อสู้เบียดเบียนผู้อื่น และเดรัจฉานคือสัตว์ที่ขาดปัญญาไม่ใส่ใจความดีความชั่วถูกกระทำและทุกข์ทรมานอยู่เสมอ ส่วนสุติภูมิ 7 ภูมิได้แก่มนุษย์และสวรรค์ 6 ชั้น การเกิดเป็นมนุษย์ถือเป็นโชคอันยิ่งใหญ่ เพราะเรามีสติปัญญาสามารถฟังธรรมและปฏิบัติธรรมได้มนุษย์จึงมีโอกาสบรรลุธรรมได้ง่ายที่สุด ส่วนเทวดาทั้ง 6 ชั้นเกิดจากการทำบุญทำกุศลมีความสุขอายุยืนแต่เมื่อบุญหมดก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกลุ่มที่ 2 คือรูปาวรภูมิมี 16 ภูมิเป็นภูมิของพรหมที่ยังมีรูปกายแต่เป็นรูปกายละเอียดมากเกิดจากการทำฌานสมาบัติและกลุ่มสุดท้ายคืออรูปาวจรมี 4 ภูมิเป็นภูมิที่ละเอียดที่สุดไม่มีรูปร่างมีแต่จิตเกิดจากการทำอรูปฌาน อายุยืนมากที่สุดแต่เมื่อบุญหมดก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ทั้งหมดนี้คือการอธิบายเรื่องภพภูมิ 31 ภูมิ ซึ่งจิตของเราจะไปเกิดตามกรรมที่เราได้กระทำมาการเข้าใจเรื่องนี้ไม่เพียงช่วยให้เรารู้จักความตายแต่ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีคุณค่าทำความดีรู้จักให้ทานรักษาคำพูดและควบคุมความคิดเพื่อให้จิตของเรามีโอกาสไปเกิดในภูมิที่ดีและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เมื่อเราพูดถึงกระบวนการตายและเกิดใหม่หลายคนมักสงสัยว่าเมื่อถึงเวลาตายจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างและจิตจะเคลื่อนจากภพนี้ไปสู่ภพใหม่ได้อย่างไรในช่วงใกล้ตายร่างกายของเราจะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆลมหายใจเริ่มเบาบางอุณหภูมิร่างกายลดลงในช่วงเวลานี้อาจมีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้น3สิ่งสิ่งแรกคือกรรมที่เราเคยทำมาไม่ว่าจะดีหรือชั่วหากเราเคยทำความดีมากๆจิตของเราจะนึกถึงความดีที่เคยทำเช่นช่วงเวลาที่เราให้ทานช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างในทางตรงกันข้ามหากเราเคยทำชั่วจิตก็อาจนึกถึงการกระทำชั่วเหล่านั้น เช่นการทำร้ายใครการโกหกหรือทำร้ายจิตใจผู้อื่น สิ่งที่สองคือกรรมนิมิตภาพหรือสัญลักษณ์ของกรรมที่เราได้ทำไว้เช่น หากเราเคยให้ทานเราอาจเห็นภาพตัวเองกำลังมอบสิ่งของให้ผู้อื่น หากเคยฆ่าสัตว์อาจเห็นภาพสัตว์เหล่านั้นสิ่งเหล่านี้เกิดจากความทรงจำที่สะท้อนขึ้นมาในขณะจิตสิ่งที่สามคือคตินิมิตสัญลักษณ์ของภพที่จะไปเกิดหากกรรมดีมีความเมตตาและบุญมากเราอาจเห็นแสงสว่างดอกไม้ หรือสถานที่งดงามแต่หากกรรมชั่วมีอำนาจมากเราอาจเห็นความมืดไฟหรือสิ่งน่ากลัวนี่คือสัญญาณเตือนว่า เราจะไปเกิดในภูมิใด เมื่อถึงขณะตายจริงๆจะเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุด นั่นคือจุติจิต จุติจิตคือจิตดวงสุดท้ายของชีวิตนี้ทำหน้าที่เคลื่อนออกจากภพเดิม และเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตาเดียวก่อนดับไปจุติจิตเกิดขึ้นจากผลของกรรมที่มีอำนาจมากที่สุดกรรมใดที่มีกำลังมากที่สุด จะเป็นตัวกำหนดจุติจิตนั้น และไม่มีช่องว่างระหว่างจุติจิตกับปฏิสนธิจิตหลังจากจุติจิตดับจิตดวงใหม่ จะเกิดขึ้นทันทีในภพใหม่เรียกว่าปฏิสนธิจิต ปฏิสนธิจิต เป็นจิตดวงแรกของชีวิตใหม่ เปรียบเสมือนการต่อไฟจากเทียนที่กำลังจะดับไฟจะติดเทียนใหม่ ทันทีโดยไม่ดับระบบ หางกลางปฏิสนธิจิตนี้ก็เป็นผลของกรรมเดียวกับจุติจิต หลังจากปฏิสนธิจิตจะทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าภวังคจิต เป็นจิตที่ดำรงอยู่ในภพนั้นๆ ให้เราดำรงชีวิตต่อไปเปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ไหลต่อเนื่องตลอดชีวิต ในชีวิตหนึ่งของเราจะมีจิตสำคัญ3ดวงคือจุติจิตดวงสุดท้าย ปฏิสนธิจิตดวงแรกของชีวิตใหม่ และภวังคจิตดวงที่ไหลเวียนตลอดชีวิตทั้ง3ดวงนี้เกิดจากกรรมเดียวกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนลองสมมุติว่ามีคนหนึ่งทำบุญมากรักษาศีล และมีจิตเมตตาเมื่อใกล้ตายกรรมดีที่ทำมาจะมีกำลังจุติจิตของเขาจะเป็นผลของกรรมดีและเมื่อจุติจิตดับปฏิสนธิจิตก็เกิดขึ้นทันทีและเป็นผลของกรรมดีเช่นกันทำให้เขาไปเกิดในภูมิที่ดีอาจเป็นมนุษย์ที่มีคุณธรรม หรือเทวดาที่มีความสุขในทางตรงกันข้ามหากใครทำกรรมชั่วมากจุติจิตและปฏิสนธิจิตก็จะเกิดขึ้นตามผลของกรรมชั่วและไปเกิดในอบายภูมินี่คือกระบวนการตายและเกิดใหม่ ตามธรรมชาติไม่มีอะไรลึกลับหรือน่ากลัว หลายคนสงสัยว่าสวรรค์และนรกมีจริงหรือไม่คำตอบคือมีจริงแต่ไม่ใช่แบบที่หลายศาสนาเชื่อสวรรค์และนรกไม่ได้มีผู้สร้างหรือเทพคอยตัดสินเป็นภพภูมิที่เกิดจากกรรมของเราเองสวรรค์คือสุคติภูมิเกิดจากการทำบุญทำกุศลมามากมีความสุขอายุยืนและมีสมบัติมากมายนรกคือทุคติภูมิเกิดจากกรรมชั่วหนักมีทุกข์มากและทนทุกข์อย่างแสนสาหัสทั้งสวรรค์และนรกไม่เป็นนิรันดร์เมื่อกำหนดปิดจิตก็ต้องออกจากที่นั้นและเวียนว่ายตายเกิดต่อไป นรกมีหลายชั้นยิ่งกรรมหนักก็ยิ่งทนทุกข์นานแต่เมื่อกรรมหมดก็ออกมาได้นรกไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นผลของกรรมเปรียบเหมือนไฟที่เราเผาสัมผัสความร้อนไฟไม่โกรธเราแต่เป็นธรรมชาติ นั่นคือวิถีของผลกรรมสวรรค์ก็เช่นการมีความสุขแต่ก็ยังอยู่ในวัฏจักรมีความทุกข์ที่ต้องจุติจากสวรรค์เมื่อบุญหมดจุดหมายสูงสุด ในการปฏิบัติธรรมคือพระนิพพานพระนิพพานคือการดับกิเลสดับตัณหาและดับความทุกข์เป็นท่าที่เกินกว่าการเกิดและดับผู้ที่บรรลุพระนิพพานคือพระอรหันต์ไม่มีตัณหาอีกต่อไปเมื่อปรินิพพานจิตของท่านไม่ไปเกิดที่ไหน อีก เราจะไปถึงพระนิพพานได้อย่างไร ต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ได้แก่สมาธิ เห็นถูกต้องเห็นกฎกรรมและอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะคิดดีไม่คิดร้าย สัมมาวาจาพูดถูกต้องพูดจริงพูดดี สัมมากัมมันตธรรมถูกต้องทำดีไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิด สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพถูกต้องไม่เบียดเบียน สัมมาวายามะพยายามละความชั่วเจริญความดี สัมมาสติมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ และสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นทำสมาธิให้สงบ แม้ไม่บรรลุพระนิพพานในชาตินี้บุญกุศล ที่เราทำก็จะติดตามเราและสักวันเราจะไปถึงพระนิพพานได้ส่วนคนที่เรารัก และล่วงลับไปแล้ว เราสามารถช่วยเหลือได้ โดยการอุทิศบุญให้พวกเขาได้รับส่วนกุศล หากพวกเขามีจิตอนุโมทนารู้และยินดีในบุญที่เราทำแต่มีบางภูมิ เช่นนรกที่ทุกข์มากเกินไปหรือสวรรค์ที่มีความสุขมากแล้วบุญที่อุทิศอาจไม่ถึงแต่โดยรวมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้รับต้องมีความยินดี และรับรู้บุญนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นกุศลจะเกิดขึ้นจริงในจิตของเขาและเราก็ไม่ต้องกังวลหากไม่ทราบว่าผู้ตายไปเกิดที่ไหน แม้บางครั้งผู้ที่เราทำบุญอุทิศให้จะอยู่ในภูมิที่รับบุญไม่ได้บุญนั้น ก็ไม่สูญเปล่าบุญนั้น ยังเป็นของเราที่เกิดจากการให้ทานและมีจิตเมตตาการทำบุญและอุทิศให้ผู้ล่วงลับจึงเป็นสิ่งที่ดีมาก ควรทำอยู่เสมอ เพราะเป็นการสร้างโอกาส ให้ผู้ล่วงลับได้รับบุญ และในเวลาเดียวกันเราเองก็ได้รับผลบุญจากการมีจิตเมตตาการให้โดยไม่หวังผล ตอบแทนทำให้หัวใจเราอิ่มเอม และมีความสุขภายใน นอกจากเรื่องการอุทิศบุญยังมีคำถามที่พบบ่อยมากหนึ่งในนั้น คือถ้าคนฆ่าตัวตาย เขาจะไปเกิดที่ไหนการฆ่าตัวตาย เป็นกรรมหนัก เป็นปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์และชีวิตตัวเองคนที่ฆ่าตัวตายมักไปเกิด ในทุคติภูมิ เพราะกรรมจากการฆ่านั้นมีผลแรงมาก โดยเฉพาะหากทำด้วยความเจ็บปวดความโกรธ หรือความท้อแท้กรรมนั้นยิ่งหนักขึ้น การฆ่าตัวตายไม่ได้แก้ปัญหาความทุกข์ที่เราพยายามหนีแต่ความทุกข์นั้นอาจตามมาในภพหน้าอย่างรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อเจอปัญหาอย่ายอมแพ้ให้หาคนช่วยเหลือพูดคุยกับผู้ที่เราไว้ใจทุกปัญหามีทางออกชีวิต มีคุณค่าเราควรใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และรู้คุณค่าของมัน คำถามต่อมาคือเด็กที่ตายตั้งแต่เล็กจะไปเกิดที่ไหนตามหลักกรรมเด็ก จะไปเกิดตามกรรมที่ติดตัวมาจากชาติก่อนแม้ในชาตินี้เด็ก ยังไม่เคยทำกรรมหนักแต่กรรมดีหรือชั่วจากอดีต ยังตามมาหากกรรมดีเด็ก อาจเกิดในภูมิดีเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต ในครอบครัวดีหรืออาจเกิดเป็นเทวดาผู้ปกครองที่สูญเสียลูกสามารถทำบุญอุทิศ ให้หากลูกอยู่ในภูมิที่รับได้เขาก็จะได้รับบุญและสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าโทษตัวเองทุกอย่างเป็นไปตามกฎกรรมทำใจ และอุทิศบุญให้ลูกด้วยความรัก คำถามสุดท้ายคือคนที่ไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเมื่อตายแล้ว เขาจะไปไหนกฎกรรมทำงาน เช่นเดียวกันกับทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะนับถือศาสนาใดหรือไม่ก็ตามคนที่ทำดีจะไปเกิด ในภูมิดีคนที่ทำชั่วจะไปเกิดในภูมิเลวกฎกรรมเป็นกฎธรรมชาติไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราเปรียบเสมือนแรงโน้มถ่วงที่ทำงานกับทุกคน ดังนั้นสิ่งสำคัญคือทำดีคิดดีพูดดีไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด เมื่อเราเข้าใจเรื่องกรรมและความตายเราสามารถนำความรู้นี้มาใช้ในชีวิตได้จริงๆ มี 5 ข้อที่อยากฝากไว้ข้อแรกคือไม่กลัวความตายเมื่อเรารู้ว่าความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนภพเราจะไม่หวาดกลัวเหมือนเดิม แม้เรายังสามารถเศร้าเมื่อคนรักจากไปเพราะนั่นคือความรู้สึกธรรมชาติของมนุษย์แต่เราจะเข้าใจว่าเขาเพียงเปลี่ยนภพไปและเราสามารถทำบุญอุทิศ ให้เขาทำให้หัวใจเบาลงไม่ทุกข์ทรมานเกินไป ข้อที่ 2 คือใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเมื่อเรารู้ว่ากรรมติดตามเราไปทุกภพเราจะใส่ใจทุกการกระทำทำดีพูดดีคิดดีเพราะผลกรรมจะกลับมาหาเราเสมอไม่เบียดเบียนใครเพราะจะสร้างทุกข์ให้ตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นเพราะสิ่งนั้นจะสร้างความดีและความเมตตากลับมาสู่เรา ข้อที่ 3 คือไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไปเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่ง เป็นอนิจจังเราจะไม่ผูกใจอยู่กับทรัพย์สินชื่อเสียงหรือยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้หมายความว่า เราไม่มีสิ่งเหล่านี้แต่เราจะไม่เกาะติดใช้อย่างเกิดประโยชน์แบ่งปันให้ผู้อื่น เพราะเมื่อจากโลกไปสิ่งที่เราจะเอาไปได้มีเพียงบุญกุศลที่เราทำเท่านั้น ข้อที่ 4 คือมีสติในทุกขณะเมื่อเรารู้ว่าทุกความคิดและการกระทำสร้างกรรมเราจะมีสติระวังวาจาการกระทำและความคิดฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคตเมื่อตระหนักรู้ในปัจจุบัน เราจะทำผิดพลาดน้อยลงและสร้างบุญได้มากขึ้น ข้อที่ 5 คือสร้างบุญทุกวันไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะบุญมีหลายรูปแบบสามารถทำได้ทุกวันเช่นยิ้มให้ผู้อื่น พูดคำดีๆ ให้กำลังใจผู้เหน็ดเหนื่อยช่วยเหลือคนลำบากแม้เพียงเล็กน้อยอ่านฟังธรรมะนั่งสมาธิฝึกจิตให้สงบสิ่งเหล่านี้คือบุญและสมบัติที่จะติดตามเราไปทุกภพข้อสุดท้ายนี้เราสามารถเริ่มทำได้ทันทีค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยชีวิตของเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ท้ายที่สุดสิ่งสำคัญที่เราได้พูดคุยกันคือความตายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเปลี่ยนภพจิตเดินทางต่อไปตามกรรมอย่ากลัวความตายแต่จงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ากรรมติดตามเราไปทุกภพทำดีพูดดีคิดดีจะสร้างความสุขทั้งในปัจจุบันและภพหน้าสวรรค์และนรกมีจริงแต่ไม่เป็นนิรันดร์เกิดจากผลกรรมพระนิพพานคือจุดหมายสูงสุดการหลุดพ้นจากวัฏสงสารสามารถไปถึงได้ด้วยการปฏิบัติธรรม อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปเปล่าทุกวันคือโอกาสในการสร้างบุญยิ้มให้ผู้อื่น ช่วยเหลือพูดคำดีๆใช้ชีวิตยังมีความหมายเมตตากับทุกคนกรุณาต่อสรรพสัตว์อยู่อย่างสงบมีสติและปัญญาเมื่อถึงเวลาจากโลกไปเราจะไปอย่างสงบไม่กลัวหรือเดือดร้อนเพราะมั่นใจว่ากรรมดีที่เราสร้างไว้จะพาเราไปสู่ภพที่ดีกว่าและสักวันเราจะถึงพระนิพพานที่ซึ่งไม่มีทุกข์อีกต่อไป สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงมีจิตใจสงบปราศจากความทุกข์มีทั้งกำลังกายและกำลังใจในการทำความดีมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตและสักวันเราทุกคนจะได้พบกับพระนิพพานสาธุสาธุสาธุ